รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
สนับสนุนโดย บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับทุกท่านกำลังอยู่กับผมท็อปทศพลหมายสุขในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox รายการที่พร้อมมอบโอกาสให้กับทุกคนขอเพียงให้คุณเขียนมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอครับเช่นเดียวคนต้นเรื่องของเราในวันนี้ครับเขียนข้อความมาขอความช่วยเหลือทางรายการจากทาง inbox ของเพจรายการขอเพียงแค่เขียนมาครับผมบอกว่าชีวิตลำบากมากๆวันนี้ผมแล้วก็ทีมงานเลยเดินทางมาที่จังหวัดลพบุรีครับอำเภอบ้านหมี่เพื่อมาตามหาแม่ค้าขายไก่ย่างเขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยลำบากมากๆขายไก่ได้วันหนึ่งไม่ถึงสามโลครับถือว่าน้อยมากๆนะครับไม่พอที่จะจุนเจือครอบครัวและยิ่งช่วงนี้นะครับเด็กๆเนี่ยเปิดเทอมด้วยไม่มีตังค์จะไปซื้อชุดนักเรียนให้กับหลานไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนบางวันลำบากขนาดที่ว่าแกงถุงเดียวต้องแบ่งกันกินถึงสี่คนในครอบครัวนะครับวันนี้มาติดตามเรื่องราวของแม่ค้าขายไก่ย่างสู้ชีวิตที่อำเภอบ้านหมี่ได้ครับคุณป้าไพงามเคียนทองวัยห้าสิบหกปีในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหนขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบา
ซื้อไก่หน่อยครับ สวัสดีครับคุณป้าไพงามใช่ไหมครับโอ้ผมน้องท็อปจากรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับคุณป้าโอ้โหไก่น่ากินจังเลยครับป้า
จ้า
ขายยังไงครับเนี่ยครับ
มาละสิบบาทค่ะ
ไม้ละสิบบาทหมดเนี่ยนะฮะสิบบาท
จ้า
แล้วขายกี่ส่วนครับ
ขายสองส่วนค่ะ ส่วนท้ายสะโพกค่ะ
ส่วนท้ายสะโพกกับอีกส่วนหนึ่งคือส่วนไหนครับ
เนื้อก็หนังจ้ะ
เนื้อกับหนังเสียบไม้อันแบบนั้นใช่ไหมฮะ
จ้า
เมื่อกี้ผมสังเกตตอนผมนั่งรถมาเนี่ยตรงนี้มันเป็นโค้งพอดีรถแต่ละคันที่วิ่งมานี่วิ่งเร็วกันหมดเลยป้า
เร็วๆมากค่ะ เมื่อสองปีเมื่อก่อนนะก็พุ่งเข้ามาชนยายข้างใน
มีรถพุ่งเข้ามาชนนี่เลยเหรอครับ
จ้ะขึ้นฟุตบาทมาเลยจ้ะยายเจ็บค่ะ ดันติดคอจ้ะเข้าโรงพยาบาลตั้งห้าหกวัน
ยายเจ็บเลย
ป้านั่งขายไก่อยู่ก็มีรถพุ่งเข้าขายายเลย เข้ามาถึงรั้วน่ะหนีบคอแล้วก็มีคนมาช่วยส่งโรงพยาบาลไปนอนอยู่หกวัน
โอ้โห งั้นผมขออนุญาตเข้าไปข้างในได้ไหมฮะพอดีลูกคนเดียวด้วยผมเดี๋ยวจะอยู่คุยกับป้าได้ไม่ไม่จบงานนะฮะ
ได้จ้ะได้จ้ะ จ้ะได้ค่ะเชิญค่ะเชิญได้จ้ะจ้าจ้ะ
อันนี้ผมขอแบบจะลองกินหน่อยได้ไหมครับขอลองกินสักนิดนึง
ได้ค่ะชิมได้เลยจ้ะ
อันนี้แล้วกันเนื้อเนื้อผมชอบเนื้อเนื้อ
จ้า จ้า
ขอลองกินหน่อย
ได้เลยจ้า
ปกติขายไม้สิบบาทใช่ไหมครับ
จ้า
ขออนุญาตถอดแมสนะครับป้า
จ้า
อืม อืมผมให้กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะป้าขายข้าวเหนียวเท่าไหร่ครับ
ข้าวเหนียว สิบบาทค่ะ
ผมขอหนึ่งห่อได้ไหมครับ
ได้
เดี๋ยว ผมเอาทั้งหมดสิบห้าไม้เผื่อทีมงานด้วยแล้วก็ข้าวเหนียวสักหกห่อแต่นี้ผมขอก่อนสักหนึ่งจ้ำ
ได้จ้ะ
<laughs> แล้วป้าเนี่ยต้องทำอย่างนี้ทุกวันนะครับตื่นแต่กี่โมงครับป้า
ทุกวันค่ะ ตั้งตีสาม
ทำไมต้องตีสามอะครับ
กว่าจะต่อไฟนึ่งข้าวเหนียวแล้วก็มาลากสายไฟจากที่บ้านมามาติดต่อข้างนอกแล้วก็ต่อไฟแล้วก็มาเช็ดตู้เช็ดจึงจะปัดกวาด
จากบ้านมานี่ใช้ไฟที่บ้านใช่ไหมครับใช้ไฟที่บ้านลากมานี่ไกลไหมครับบ้านอยู่ข้างใน
จ้ะ ประมาณเจ็ดสิบห้าเมตรจ้ะ
เจ็ดสิบห้าเมตรไกลเหมือนกันนะฮะ
จ้ะ
แล้วคือลากออกมาคนเดียวเลยเหรอครับ
คนเดียวจ้ะเก็บ
ลากไปแล้วขากลับเหรอครับ
ขากลับก็เก็บม้วนคนเดียว
ลากไปลากกลับอย่างเงี้ยเหรอครับ
จ้ะคนเดียวจ้ะ
โอ้โหป้าครับผมขออนุญาต เอาใส่ถุงไปกินต่อได้ไหมฮะเดี๋ยวก็จะคุยกันไม่สะดวกอร่อยแล้วผมกลัวว่ามันจะนัวมากไป
ได้ค่ะ ได้จ้ะ
เตรียมข้าวเตรียมของอะไรเสร็จพร้อมขายในประมาณกี่โมงครับ
ตีห้าจ้ะ
ทำกันกี่คนเนี่ยครับป้า
สองคนกับยาย
วันหนึ่งเราต้องเตรียมของขายเนี่ยเตรียมไก่เท่าไหร่เตรียมข้าวเหนียวเท่าไหร่บ้างครับ
ไก่ทุกวันนี้เก็บไว้วันละสิบโล
แล้วขายหมดไหม
ไม่หมดจ้ะสิบโลนี่สามวันสี่วัน
แปลว่าสิบโลหารสี่ก็ตกแล้วประมาณแบบสองโลกว่าวันละไม่ถึงสามโลด้วย
จ้ะ จ้ะ
เนี่ยขนาดตั้งแต่ผมมาถึงเนี่ยมันเงียบมากเลยป้าอ่ะคนเดินนี่แทบจะไม่มีมอไซค์นานๆที่จะเห็นสักคันหนึ่งทำไมป้าถึงมาขายอยู่ตรงเนี้ยครับทำไมถึงไม่ไปขายตรงอื่นนะหรือเพราะว่ามันใกล้บ้าน
มันใกล้บ้านมันสะดวกกว่า
เขาไม่มีที่ทำมาหากินก็ให้ให้เขาขายโดยที่ไม่คิดอะไร ก็ช่วยกันดูแลกันไปเพราะว่าเราก็มีที่หน้าบ้านเลี้ยงหลานเลี้ยงอะไรเลี้ยงแม่ด้วยก็เห็นความลำบากเขาเงียบก็พอสมควรเงียบช่วงนี้เงียบมาก
ช่วงนี้เนี่ยอย่างตอนนี้นี่มันยังไม่ได้สายอะไรมากขนาดนั้นก็คือแดดยังไม่ร้อนแล้วช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วด้วยเนี่ยผมเห็นหลังคงหลังคาเนี่ยกันฝนได้เหรอครับป้า
ก็ไม่ได้
ฝนตกเนี่ยผมเห็นรูๆเนี่ยมันเปียกอยู่แล้วเนี่ยป้าแล้วป้าจะไปอยู่ตรงไหนอ่ะ
ก็หลบอยู่ที่มันไม่มีรูถ้าตอนกลางวันมันตกมากก็เข้าบ้านเก็บเข้าบ้านก็ไม่ได้ขายเปียกหมดข้างในเนี่ย
แล้วช่วงเวลาร้อนๆนะป้ามันไม่ร้อนมากเลยนี่ริมถนนไม่มีอะไรบังไม่มีอะไรเลยมีแค่ร่มอย่างเดียวเลย
ก็ทนเอาเพราะความไม่มี
ทนเอา
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท ซี พี Retailing จำกัด
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้า
วันหนึ่งถ้าบอกว่าขายได้ประมาณ สองถึงสาม โลนะครับเราจะได้เงินเท่าไหร่ครับ
ก็ได้ประมาณสองร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาทบางวันก็ไม่ถึง
ป้าหักต้นทุนยังครับหรือว่ารวมแล้ว
รวมกันหมดเลย
รวมหมดถ้าแปลว่าหักต้นทุนจริงๆมันก็เหลือกำไรไม่เท่าไหร่เลยดิครับรายจ่ายที่ป้าต้องจ่ายแล้วก็คนที่อยู่ในครอบครัวป้าเนี่ยมีกี่คนที่ต้องรับผิดชอบบ้างครับ
มีสี่คนรับผิดชอบนั่นคือมีหลานยายหลานสองคนพูดง่ายๆนะคือว่าพี่เนี่ยเป็นเป็นเสาหลักอ่ะ
คือยายก็คือคุณแม่
ต้องดิ้นรน จ้ะ
ของคุณป้าไพงามเนี่ยก็คือช่วยบ้าง
จ้ะ จ้ะบางครั้งยายไม่สบายก็ได้ควักเงินทุนที่ขายเนี่ยไปหาหมอตังค์ไม่พอค่ายาก็คุยกับหมอว่าเดี๋ยวหลังให้ได้ไหมบางคนเขาก็สงสารเขาก็ไม่ไม่เอาบางคนก็บอกว่าได้ก็เอามาให้ไปให้เขา
อืม
ค้าขายเหรอเงียบก็ไม่พอซื้อกับข้าวบางครั้งก็กินไก่ที่เราเหลือซื้อแกงมาถุงนึงก็กินกันสี่คนก็ให้ลูกๆหลานๆกินก่อนแล้วเหลือก็ยายกับไพงามกินถ้าไม่เหลือก็ไม่ได้กิน <laughs> ไม่ได้กินก็กินปลาร้ากินน้ำพริกกินผักไป
ตอนนี้ภาระรายจ่ายนอกจากที่ต้องดูแลคนในครอบครัวสี่คนแล้วครับป้ายังมีรายจ่ายอะไรอีกไหมครับ
ที่บ้านเมื่อก่อนทำไร่จ้ะทำไร่แฟนพี่ยังอยู่เนาะ
ที่บ้านนี่คือ ครับ
เราทำผลผลิตแล้วมันไม่สมกับที่เราไปเสียค่าเช่าไร่ไงเอาใบที่ของยายไปจำนำแฟนพี่เสียแล้วพี่ไม่มีปัญญาเอาคืนแล้วเจ้าของที่เขาบอกว่าเอาคืนได้เขาไม่ได้ยึดเลยแต่ว่าทุกวันนี้ให้ขอให้เช่าเขาอยู่เดือนละสามร้อย
กลายเป็นเหมือนว่าเราเช่าบ้านตัวเองอยู่
จ้ะ
ก็ให้เป็นเหมือนดอกเบี้ยไปให้เช่าเขาไปเดือนละสามร้อยเคยมีวันที่แบบไม่มีทุนจะไปซื้อไก่มาทำขายบ้างไหม
จ้ะ จ้ะ มีจ้ะถามยืมเดินถามยืมตามบ้านบางบ้านเขาก็ให้บางบ้านเขาก็ว่าไม่มีถ้าไม่มีให้แท้สุดใส่แท้แล้วก็เอารายวัน
กู้รายวันอีก
จ้ะ
เพื่อที่จะเอาเงินไปทำทุนไปซื้อของมาทำขาย
จ้ะ
ก็ลำบากหลายๆอย่างอ่ะบางทีเขาก็ยืมทีละเล็กละน้อยเราก็มีเขาก็ให้ยืมบางทีเขาก็ขายไก่แล้วเขาก็ไปคืนเราเราก็เราก็ไม่มีว่าถ้าขายแล้วก็เอามาคืนเราเด้ออย่างเงี้ยก็สู้อยู่ค่ะ
เราขายได้ไม้ละสิบบาทเนี่ยแล้วของมันขึ้นเนี่ยป้าทำไงครับ
ของขึ้นมันไม่พอบางครั้งก็ขอถามเซ็นเจ้าของร้านเขามาพอขายได้ก็ไปหมุนเอาเขามาถ้าไม่พอก็ขอเซ็นเขามาเองก็ต้องทนเอาเพราะความเราไม่มีพอนั่งคิดว่าเอ๊ะเราจะไปหาตังค์ตรงไหนปรึกษากับแม่แม่ก็ว่าบอกว่าค่อยเป็นค่อยไปค่อยขายก็คือบอกแม่ว่าว่าทนเอาแม่ทนเอาก็บอก เราต้องสู้เราต้องปลอบใจแม่อย่างนี้ เราต้องสู้ บอกแม่ว่าไม่ต้องคิดมากเดี๋ยวจะพยายามหา
วันนี้ขายไม่ได้พรุ่งนี้ก็เอาใหม่
บอก จ้า
สู้ใหม่พรุ่งนี้
จ้าเริ่มต้นใหม่
ถือว่าเงียบอะนะก็ช่วยแกอุดหนุนอย่างเงี้ยเศรษฐกิจอย่างเงี้ยก็ถือถือว่าแย่ก็ช่วยช่วยกันไป ราคาก็ถูกนะ เพราะว่าตอนนี้ข้าวของมันก็แพงเยอะ ก็บอกราคานี้ก็โอเคโอ้ถ้าเป็นที่อื่นก็ไม่ไม่ได้นะไม้ของป้าก็โอเคอยู่
ก็ซื้อแต่ไก่ย่างนี่แหละครับสงสารเขาไงเกี่ยวหญ้าแล้วก็มาแวะซื้อเขาก็ทำงานอย่างนี้แหละขายของอย่างนี้แหละเงียบอยู่บางทีมันก็ไม่มีคนนะ
บ้านหลังนี้นี่คืออยู่กันกี่คนครับเนี่ย
สี่คนค่ะ
สี่คนเหมือนที่บอกกันไว้ใช่ไหมครับแล้วใครนอนไหนเมื่อกี้นี้ผมเห็นที่นอนอยู่ตรงนี้
จ้ะ คุณยายนอนข้างล่างค่ะ
ทำไมคุณยายนอนข้างล่างอะครับ
เมื่อก่อนแกนอนข้างบนนี่แกเหนื่อยแกขึ้นข้างบนไม่ไหว
ป่วยด้วยใช่ไหมครับคุณยายเป็นโรคอะไรบ้างครับ
จ้ะแกละ หัวใจความดันหัวใจโตนะคะ
นี่คือบ้านที่เป็นที่ของเรานี่แหละแต่เราไปจำนองไว้เพื่อไปเอาเงินก้อนหนึ่งมาลงทุนทำสวนตอนนั้นทำสวนทำไร่ขาดทุน
ขาดทุนไม่ได้อะไรเลย
แล้วเราก็ต้องจ่ายเขาไปเดือนละสามร้อยใช่ไหมครับ
จ้ะ
จ่ายเขาเดือนมาสามร้อยกี่กี่ปีแล้วครับ
เพิ่งจ่ายมาได้ สามสี่เดือนเลยจ้ะ
สามสี่เดือนแล้วก่อนหน้านี้ล่ะ
ก่อนหน้านี้ไม่มีตังค์ตัดดอกเขาก็เขาก็นั่นไป
เขาก็ไม่ว่าอะไร
ไม่ว่าอะไรแต่ตอนนี้เขาบอกว่าถ้าจะเอาคืนเขาบอกให้หาเงินมาให้เขาสองแสนแปด
ตอนที่เราเอาบ้านไปจำนองเขาเราได้เงินเท่าไหร่ครับตอนนั้น
แสนหมื่นห้าพันจ้ะจ้ะ
แสนหนึ่งหมื่นห้าพันตอนนั้นกี่ปีครับที่ไปเอามา
สิบเอ็ดปีกว่าแล้วจ้ะ
อ๋อคือนานแล้ว
จ้ะ
สองแสนแปดคือการไปไถ่เอาโฉนดคืนเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยแปลว่าเราก็ไม่ได้ส่งเลย
จ้ะ ส่งดอกเขาไปประมาณสี่เดือนนะสามเดือนนะจ้ะ
ส่งแค่ดอกไป สามสี่ เดือนเอง
จ้ะแฟนเสร็จแล้วก็ไม่มีปัญญาทำอะไรเลยที่จะทำสวนต่อก็ไม่กล้าไปเพราะว่ามันมันมีแต่ป่าอ้อยอ่ะกลัว
อืมอันนั้นก็ถือว่าถ้าจะเป็นดอกเบี้ยมันก็ผมใช้คำว่าสมเหตุสมผลแล้วกันถือว่าเขายังใจดีแล้วเขาก็ยังให้เราถ้ายังหา สองแสนแปดหมื่น ไม่ได้ส่งเดือนละสามร้อยไปก่อนแล้วกันสำหรับป้าเดือนละสามร้อยนี่มันเยอะไหมครับ
เยอะมากจะกินอะไรจะซื้ออะไรก็ต้องเขี่ยมันซื้ออะไร
รู้สึกว่าเงินไม่ค่อยไม่ค่อยมีครับลำบากข้าวไม่มีอย่างเงี้ยครับต้องไปขอข้างบ้านมาก่อนอะไรประมาณนี้ครับเพราะบางทีก็รู้สึกท้อนะครับแต่มันก็ท้อไม่ได้ครับก็ต้องสู้
เมื่อกี้เห็นตอนเราจะเดินเข้ามาเห็นหลานกลับมาจากโรงเรียนพอดีครับแล้วผมรบกวนขอโทษนะครับถามแล้วแม่กับพ่อของหลานไปไหนครับ
แยกทางกันจ้ะ
แล้วผมอยู่บ้านก็ล้างจานซักผ้าถูบ้านกวาดบ้านแล้วก็ขายไก่ปิ้งไก่ชวดเหนื่อยแม่เหนื่อยผมก็เลยช่วยครับ
ระหว่างนี้ที่เราจะต้องดูแลหลานเลี้ยงหลานแล้วก็ดูแลครอบครัวทั้งหมดป้าไพงามกังวลเรื่องอะไรครับตอนนี้เนี่ย
กังวลเรื่องที่อยู่อาศัยมากกว่า กังวลมาก กลัวไม่มีที่อยู่อาศัยถ้าเกิดพี่ไพงามล้มตายหายจากไปอย่างเงี้ย เพราะหลานไม่มีที่อยู่ กลัวเขายึดไปว่า ญาติผู้ใหญ่เสียแล้วอย่างเงี้ย แล้วเด็กมันไม่รู้เรื่องอะไรเนาะ ช่วงนี้อยากเทศได้อยากได้ที่อยู่กลับคืนมามากที่สุดเลย
กังวลว่าเราอยู่เรายังคุยได้เรายังรู้เรื่องแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งอ่ะยายไม่อยู่เราไม่อยู่เหลือแต่หลานเนี่ยเกิดการเจรจาที่เราไปเจรจามาทั้งหมดเนี่ยอยู่ดีเขาจะเอาที่ไปเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ป้ากังวลเป็นห่วงเรื่องที่ดินผืนนี้เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอ
ป้าไพงามที่บอกว่าลำบากนี่ตอนนี้มันลำบากขนาดไหนครับ
ถึงขั้นอยากขอชุดเสื้อผ้าของหลานนักเรียนน่ะไม่พอ
ไม่พอนี่คือมัน
มันคับมันเก่าหมดแล้วอยากได้ชุดใหม่ๆให้หลาน
แล้วชุดก่อนหน้านี้ที่หลานใส่อยู่อะไรเงี้ยครับ
ของครูเขาขอมาให้มั่ง
อ๋อคือก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ซื้อ
แล้ว ไม่ซื้อ
คุณครูเขาขอให้ซื้อใหม่ชุดลูกเสือชุดผ้าละผมไม่มีตังค์ซื้อครับ
แล้วให้เงินไปโรงเรียนเขานี่วันหนึ่งเท่าไหร่บ้าง
ถ้าวันไหนขันยังขายไม่ได้เขาก็ขอห้าบาท
เคยบอกกับเขาไหมว่าแบบบ้านเราลำบากนะแบบแบบยายยายเนอะยายไม่มีเงินให้อะไรเงี้ย
บอก บอก จ้ะเขาก็เขาก็ฟังบางครั้งเขาเขารับจ้างไปซื้อของซื้ออะไรมาแล้วเขาก็ซื้อไข่มาให้ด้วยว่าแม่หนูอยากกินไข่ก็ทำให้เขากินก็เงินค่าแรงเขาเนี่ยเขาจ้างไปซื้อก็ทำให้เขากินผัดข้าวบ้างทอดบ้าง
อืมค่าแรงอะไรนะครับ
ค่าแรงข้างบ้านเนี่ยเขาจ้างไปซื้อไข่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยทางตัวเล็ก
อ๋อไปซื้อไข่ให้หน่อย
เออแล้วเขาให้ค่าจ้างมา
บางคนเขาก็ใช้ผมไปซื้อของครับไปซื้อไข่บางคนก็ให้ตังค์บางคนก็ไม่ให้ครับผมได้ค่าจ้างผมก็เอาไปซื้อไข่ครับ
ก็ผมก็รับจ้างทั่วไปครับก็ถ้ามีคนมาจ้างให้ไปทำอะไรก็ไปทำครับมุงหลังคาไปนอนเฝ้าเครื่องสูบน้ำอะไรประมาณนี้ครับรายได้ที่ได้มาส่วนหนึ่งก็จะแบ่งให้ป้าแล้วก็เก็บไว้ใช้ส่วนหนึ่งครับ
ป้านี่คืออาชีพย่างไก่อย่างเดียวเลยป่ะครับ
ก็มีคือทำขนมตาลถ้ามีตาลก็ทำถ้าไม่มีตาลก็ไม่ทำเพราะตาลช่วงนี้มันก็หายากเขาทำตาลอ่อนกันเยอะไงบางทีเขามาหา
อืม
หาไปรับจ้างหั่นผักทำกับข้าวขายของตลาดน่ะ ก็ไปเขาให้สองร้อย
คือไปเป็น
ไปเตรียมเป็นลูกมือให้เขา
เป็นลูกมือแล้วมีบ่อยไหมครับที่เขาจ้างจ้างอย่างนี้
นานๆนานๆทีถ้าว่าคนงานเขาขาดอย่างเงี้ยเขาก็มาตามไปทำบางครั้งเขาประกาศไปทำงานแบบพวกอบตน่ะเขาประกาศเป็นรับจ้างทำตัดป่าไม้ตามคลองไปสู้ทุกอย่าง
อืม
เพื่อยายเพื่อหลานเพื่อไม่ให้ยายกับหลานอดอยาก
หนักเอาเบาสู้เอาหมดเลย
เอาหมด
ก็รู้สึกไม่สบายใจก็อยากช่วยเหลือเขารับจ้างอะไรก็รับจ้างไม่ไหวก็มาช่วยลูกอย่างนี้แหละถ้ามีคนมาจ้างอะไรก็มาเปลี่ยนลูกให้ลูกไปอย่างเนี้ยทำข้าวกงข้าวแกงขายที่มีคนมาจ้างเขาก็ไปก็ให้ยายมาดูร้าน
บางทีก็ออกไปทำงานข้างนอกเพื่อหลานเพื่อครอบครัวทำงานแทบทุกอย่างอะเข้าไปก็ต้องทำกับข้าวทำอะไร
เหนื่อยไหมป้า
เหนื่อยมากแต่ป้าก็หยุดไม่ได้ต้องทำเพื่อท้องเพื่อปากทุกคนสู้เพื่อยายจ้ะเพื่อยายเพื่อหลานแบบใดที่ป้ามีแรงอยู่ป้าก็จะสู้ทุกวันจ้ะ
เป็นกำลังใจให้ครับป้าครับ
จ้ะ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอด
ได้เห็นแล้วแหละว่าชีวิตการสู้ชีวิตความลำบากในการทำมาหากินมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็คุณป้าเองก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของครอบครัวตอนนี้ที่ต้องเลี้ยงดูอีกสามชีวิตที่อยู่ในบ้านรวมถึงตัวป้าเองก็เป็นสี่คนนะครับผมชื่นชมที่ ป้าไพงามยังสู้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้ผมเชื่อว่าวันหนึ่งครับจะเป็นวันของป้าไพงามที่ ได้ที่ดินผืนนี้กลับมาไม่ทางใดก็ทางหนึ่งขอให้มีความเป็นนักสู้ใจสู้อย่างนี้ต่อไปครับทางรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ก็อยากจะมอบเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทให้ป้าไพงามไว้นะครับผม ป้าไพงามครับได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้จะไปทำอะไรครับ
อันดับแรกก็ไปดูเสื้อผ้าให้หลานก่อนค่ะ
ครับ
เหลือจากนั้นก็ไปลงทุนค้าขายก็ผ่อนใช้หนี้เขาไปค่ะถ้ามันเหลือเล็กน้อยลงค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมนะครับท่านไหนที่อยากส่งกำลังใจให้กับคุณป้าไพงามและครอบครัวนะครับก็สามารถส่งมาได้ที่เลขบัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ผมเชื่อนะครับว่าไม่ว่ายังไงก็ตามจะยากดีมีจนจะลำบากขนาดไหนเรายังมีบ้านเป็นของเราเองมีบ้านเป็นที่ซุกหัวนอนมีบ้านเป็นที่ที่รวบรวมครอบครัวอยู่ด้วยกันลำบากไปด้วยกันมีความสุขไปด้วยกันก็น่าจะอุ่นใจมากกว่าการที่เราจะต้องมานอนผวาทุกวันว่าไม่รู้ว่าบ้านหลังนี้จะโดนยึดเมื่อไหร่ลูกหลานของเราได้อยู่ต่อไปไหมนะฮะยังไงก็เป็นกำลังใจให้คุณป้าไพงามแล้วก็ครอบครัวคุณป้าด้วยนะครับผมและสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่มีโอกาสได้มาที่จังหวัดลพบุรีนะครับผมแล้วก็มาที่อำเภอบ้านหมี่เลยวัดบ้านทรายมาจะเห็นโค้งพอดีนะครับร้าน คุณป้าไพไพงามนะฮะจะอยู่อยู่ตรงริมถนนเลยตรงโค้งเห็นเลยซ้ายมือนะครับผมร้านของคุณป้าไพงามนะครับอย่าลืมแวะมาอุดหนุนด้วยนะครับอร่อยแน่นอนแหละครับผมและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับที่ทำให้เราเดินทางมาเจอกับนักสู้อย่างคุณป้าไพงามแล้วก็นักสู้ทั่วประเทศไทยนะครับต้องขอขอบคุณ ซี พี และ ซี พี Retailing ด้วยนะครับสำหรับใครครับที่มีเรื่องราวดีๆแบบนี้อยากมาแชร์สามารถส่งมาบอกทางรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับที่ตู้ปนสิบห้าปนสปากเกร็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ครับหรือจะเขียน inbox มายังเพจของเราก็ได้นะครับขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox แต่อย่าลืมเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับก่อนจะจากกันไปในวันนี้ครับผมอยากฝากข้อคิดไว้สักหนึ่งข้อครับไหวไม่ไหวยังไงก็ต้องสู้เพื่อสิ่งที่เป็นอยู่จะดีขึ้นขอเพียงแค่คุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริตขอเพียงแค่คุณเป็นคนดีของสังคมขอเพียงแค่คุณเขียนมาครับแล้วก็อย่าลืมนะครับอีกหนึ่งอย่างถึงแม้ว่าสถานการณ์โควิดของเราจะดีขึ้นแล้วแต่ก็ยังวางใจไม่ได้ครับออกไปไหนมาไหนอย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์สเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็ใส่แมสตลอดเวลานะครับเพื่อตัวคุณเองและคนที่คุณรักนะครับเอาละวันนี้หมดเวลาของรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox แล้วครับกลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสองโมงครึ่งทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง แล้ววันนี้ผมและคุณป้าไพงามต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ป้าขอบคุณทุกคนมากที่มาช่วยเหลือป้า ขอบคุณ ซี พี ช่อง ยี่สิบสอง ที่ให้โอกาสป้าและครอบครัว ได้สู้ต่อไป ป้าจะสู้เพื่อครอบครัว และบ้านหลังนี้ จนกว่าป้าจะหมดแรง ไพงามเคียนทอง
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
ขอบคุณ
ขนมปังปิ้งขายยังไงครับเนี่ยขายแผ่นละห้าบาทใช่ไหมครับ
แผ่นละห้าจ้ามีเนยนมน้ำตาลแยม
เออป้าเล็กครับออกมาขายขนมปังปิ้งเนี่ยออกมากี่โมงเหรอครับ
เที่ยงกว่ามั่งบางทีก็ก่อนเที่ยงมั่งไม่แน่นอน
ไม่ออกเช้าเลยเหรอครับ
เช้าขายไม่ได้เลยตอนเช้าอ่ะก็ออกเก็บขวดทุกวัน
แล้วออกไปเก็บขวดเก็บของตอนเช้าเนี่ยออกกี่โมงเหรอครับ
ตีห้าจ้ะ
คุณลุงบังนี่มองไม่เห็นเลยใช่ไหมครับตอนนี้
ไม่เห็นเลยค่ะ
ทุกครั้งที่ออกมาขายเนี่ยมาอยู่เป็นเพื่อนด้วยตลอดเลยเหรอครับ
ใช่จ้ะ
ทำไมถึงไม่ให้คุณลุงพักอยู่บ้านล่ะครับ
ให้หนูอยู่คนเดียวกลัวเขาจะชักลุงเส้นเลือดสมองแตกค่ะ
เส้นเลือดในสมองแตกแบบนี้ก็แปลว่าคุณลุงต้องเป็นอัมพฤกษ์
ใช่ค่ะ
ขายไม่ได้คุณป้าทำไงอะครับ
ไม่มีตังค์ก็ไปหาหยิบยืมเขาบางทีหลานก็ไม่มีตังค์โรงเรียนไม่ทำไงหาไม่ได้หลานก็ร้องไห้ ท้อมั่งคนข้างหลังมันมีก็ต้องสู้อะอะไรมันก็ต้องสู้